อืม อืม ลองเอาตัวเอากุ้งใส่พี่น้อง สดคำไง อือหือ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมกับบรรยากาศตอน บ่ายๆนะครับผมบ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆนี่แหละครับผมบรรยากาศเถียงน้องนาวินคือเก่าเถียงนาน้องนาวินบรรยากาศร่มเย็นๆนะครับผมมื้อนี้เมนูที่น้องนาวินได้มาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ก็เป็น ยำพี่น้องยำรวมนะครับผมบ่ได้เฮ็ดแนวกินมื้อนี้ได้ยำมาฝากพี่ฝากน้องแซ่บๆยำรวมลูกชิ้นยำปลาหมึกยำปูนี่แหละครับผมปลาหมึกสุกปูสุกลวกสุกๆแก้มผักหมักแตงกรอบๆหวานๆเลยนะครับแล้วก็แก้มผักสะระแหน่เหลืองานนี่แหละครับผมอยู่เฮือนนาวินแล้วก็แก้มผักกาดขาวแล้วก็หมักแตงพี่น้อง นาวินได้มานี่ เดี๋ยวนาวินสิจัดจานขึ้นอีกพี่น้องนี่ โอ้โถยำ นี่เบิ่ม นี่ โอ้หล่นแล้วพี่น้อง ใส่เยอะไม่ได้ เอาน้ำลงเอาใส่ตอนพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บโอ้ โอ้ตัวเลยมันนี่ แซ่บๆเลยโอ้ นี่นะครับผมพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวเด้อครับมันนี่ เดี๋ยวเด้อครับผมพี่น้อง หาแนวห้องก่อน น้ำหลายหลาย มาพี่น้องคำแรกให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อ นี่ครับผมพี่น้อง คำแรกกินของลุงหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย สำหรับฝ่ายบุกแขนนี่ก็เป็นย่ายๆครอบครัวน้องรวินผูกให้แล้วครับผมกับ งานแม่จ๋านั่นก็สิเกลือน้ำย่ำนี่จักหน่อยเด้อครับขออภัยพี่น้องเด้อครับผม กะย่ายครับป้าป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาผูกให้ให้อยู่ดีไม่แห้งเอิ้นขวัญพาขวัญพี่น้องมาครับพี่น้อง คำแรกนวินขออนุญาตกันหมักแตงเด้อแตงกับข้าวกับน้ำมากินกับน้องนวินนะครับผม อื้อหือ ขอบคุณงามๆเลยพี่น้อง อือหือ ผักเครื่องเนี่ยหวานๆนะครับพี่น้อง อืม ลองข้อน้ำใส่ข้าวโพด อื้อหือ อืม อืม ลองเอาตัวเอากุ้งใส่พี่น้อง สดคำไง อือหือ ยำน้ำปลาแดกนัวๆเลยครับผม อือหือ กุ้ง อือหือ อือหือ ลองอย่างครับผม อือหือ <coughs> ผมมักน้ำยำนี่แหละครับพี่น้อง <coughs> เข้ากลมกล่อมกันดีหลายครับ นัวน้ำปลาแดก นัวๆกับโพดได้พี่น้อง อือหือ อือหือ นัวครับ เออตัว มีมีกุ้ง ฮอทดอกเหลือง มีอันนี้ครับมีหมูย่อมมีข้าวโพด น้ำนัวปลาแหลกผักหอมข้าวหมึก กุ้งลวก โอ้คักกูทั่ว อืม อืม กุ้ง สำหรับบุญร้อยวันแม่จ๋ากะ แล้วเป็น ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม เอากระดูกแม่จ๋าเขาทาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ผูกแขนในยังเนี่ย คิดฮอดแม่จ๋าคือเก่าแล้วครับผมจักเทศจังไดเนาะ อืม ปลาหมึกห่อ อื้อหือ สำหรับบรรยากาศกะ ยังกลางเว้นสิร้อนๆเอาๆอยู่ครับผมพี่น้องแต่ว่า มันยามเช้าหนาว ยามมื้อแลงดึกๆหนาวครับผมพี่น้องแต่ว่ายาม อยู่ได้ยามกลางเว้นครับผม แซ่บๆเลยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ มีไข่เยี่ยวม้าพร้อมพี่น้อง อืม อืม อืมไข่เยี่ยวม้า คำโอเลยพี่น้อง เอาพอ แซ่บดีครับผมพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้ น้องวินก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องก็เป็นยำรวมนะครับผม บรรยากาศตรงไร่ตรงนา เสียงนกเสียงกาฮ้องนะครับผม กะ เราที่ตามเมนูมื้ออื่นน้องนาวินสิได้หยังมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับน้องนาวินกะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจ นะครับผมพี่น้อง มื้ออื่น น้องวินกะสิได้เมนูหยังล่ะมาฝากพี่ฝากน้องกะติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกๆครับ ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ไอ้เอ้ยอายทุกคนทุกคนฮักฮักแพงฮักแพงน้องนาวินนะครับผม น้องวินก็อยากสิว่าหยังสำหรับในคลิปนี้น้องนาวินเว้าหยังที่บ่ควรที่ที่มันเว้าไปแล้วบ่ควรน้องวินก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับสำหรับน้องวินขอลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้กราบสวัสดีครับผม